สวัสดีค่ะ นี่เลยเปิดคลิปมากับบอนสีสวยๆนะคะ วันนี้ก็มาพบกันนะคะ อยู่ในสวนกันเช่นเคยนะคะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามนะคะ สวนสานิตบอนสีไว้ก่อนได้เลยนะคะ นี่หลากหลายสีสันเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็จะพาชมบอนสีกันนะคะ แล้วก็จะมีไม้มาแบ่งด้วยนะคะ ท่านใดสนใจบอนสีพันธุ์ไหนนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้นะคะ ทั่วประเทศเลยนะคะ ใครสนใจก็สามารถโทรสั่งได้นะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ สอง แปด สอง สี่ สาม หก สาม นะคะ หรือว่าใครสงสัยว่าสั่งยังไงก็โทรมาสอบถามก่อนได้นะคะ มีเก็บเงินปลายทางก็คืออ่าเก็บเงินปลายทางก็คือพอของไปส่งก็รอรับของอยู่ที่หน้าบ้านแล้วก็ค่อยให้เงินกับพี่ไปรษณีย์ได้เลยนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้หนูพาไปชมกันเลยนะคะ ถูกใจต้นไหนพันธุ์ไหนก็สอบถามเข้ามาได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกบรรดาแม่พันธุ์บอนสีก็เลี้ยงได้นอกตู้นะคะเนี่ยค่ะอย่างตรงนี้เป็นนอกตู้นะคะ เขาชอบมาก วันนี้มีไม้นอกตู้มาแบ่งนะคะ แล้วก็พี่ๆไปถึงก็แกะหล่อน้ำได้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปชมกันเลย ต่อไปอันนี้เป็นบัวหิมะนะคะ เป็นไม้ออกฟอร์มเตี้ยๆนะคะ นี่เลย แต่ว่าทรงสวยมากนะคะ อันนี้ให้ไปอยู่ที่หกสิบบาท บัวหิมะ ดูทรงช่อใบเขานะคะ จะเป็นไม้ที่ก้านไม่ยืดนะคะ อันนี้บัวสวรรค์นะคะเจ็ดสิบบาท บัวสวรรค์จะป้ายนะคะ ถ้าบัวหิมะก็จะเป็นแบบไม่ป้ายนะคะ แต่ว่ากัดออกอมชมพูทั้งคู่เลย อันนี้เป็นนาลีสยามนะคะ ฟอร์มนี้จะอยู่ที่ต้นละให้ไปเก้าสิบบาทนะคะ สวยมากนี่เป็นช่อใบสวยเลยนะคะ อันนี้จะออกโทนชมพูนะคะ อันนี้เป็นนารีแช่มช้อยนะคะ นารีแช่มช้อย เมื่อกี้นารีสยามนะคะ อันนี้ให้ไปอยู่ที่เจ็ดสิบนะคะ นารีแช่มช้อยจะเป็นไม้ทรงใบยาวนะคะ อันนี้เป็นเจ้าสาวนะคะ เจ้าสาวจะเป็นไม้ใบแข็งนะคะ อันนี้ให้ไปอยู่ที่หกสิบนะคะสำหรับเจ้าสาว อันนี้เป็นนางมัสซีสองต้นคู่นะคะ ในกระถางห้านิ้วนะคะ นี่พวกนี้ก็จะเป็นไม้หัวนะคะ อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ นางมัสซีกัดสีแล้วค่ะ อันนี้เป็นไม้เลิฟนะคะ กับมนเทียนทองไม้เลิฟสีชมพูนะคะ มนเทียนทองกัดสีนะคะ อันนี้แพ็คคู่ให้ไปหนึ่งร้อยบาทค่ะ อันนี้กระแจะจันนะคะ ต้นนี้ให้ไปห้าสิบบาทนะคะ เวลาโตใบใหญ่มาก อันนี้เป็นไม้โทนแดงนะคะ อันนี้เป็นหนุมานจองถนนนะคะ คู่กับอันนี้จะเป็นมนสวรรค์นะคะ แพ็คคู่ อันนี้ให้ไปอยู่ที่แปดสิบนะคะ จองถนนก็กัดสีมาแล้วด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทิพวารีนะคะ ต้นละห้าสิบบาท สีแจ่มมากนะคะ ทิพวารีเขาจะทรงใบแบบดารานพรัตน์เป๊ะเลยนะคะ เพียงแต่เขาจะไม่ป้ายนะคะ อันนี้เป็นเพชรจินดานะคะ ฟอร์มนี้ก็จะอยู่ที่เจ็ดสิบนะคะ เพชรจินดา อันนี้เป็นไม้ชมพูค่ะใบใหญ่ๆ อันนี้จะเป็นพระอิศวรปราบจักรวาลนะคะ ขออยู่ที่เจ็ดสิบนะคะ อันนี้สวยมากนะคะ อันนี้คือนาลีบูรพานะคะ ฟอร์มนี้จะอยู่กระถางห้านิ้วหรือ ห้าจุดห้า เนี่ยแหละนะคะ หนูไม่แน่ใจนะคะ ต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ นาลีบูรพาค่ะป้ายสวยๆสีชมพูอันนี้เป็นนางไหมนะคะนางไหมต้นนี้ขออยู่ที่แปดสิบบาทนะคะป้ายสวย นางไหมก็จะป้ายแดงมานะคะพระยาพันวังนะคะต้นนี้ให้ไปอยู่ที่แปดสิบนะคะพระยาพันวังเป็นไม้เก่าค่ะอันนี้แล้วก็กัดแดงนะคะ อ่าเจอไก่ตัวงามมาหนึ่งต้นนะคะเผื่อท่านใดถูกใจอันนี้หน้าเขาจะออกส้มๆนะคะขออยู่ที่ต้นละห้าสิบนะคะอันนี้คือไก่ตัวงามนี่เป็นยักษ์รณพักนะคะยักษ์รณพักไม้ใบยาวอันนี้ให้ไปอยู่ที่ต้นนี้ขอหกสิบบาทนะคะยักษ์รณพักนะคะอันนี้เป็นเทพคีรินทรนะคะใบแข็งมากอันนี้ขออยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ ลายยังสวยเลยนะคะเทพคีรินทรรามสูรนะคะฟอร์มนี้ขออยู่ที่ต้นเก้าสิบบาทนะคะรามสูร ลายขึ้นแล้วนะคะอันนี้เป็นดารารายนะคะได้สองหน่อค่ะในกระถางนี้อันนี้ขออยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะดารารายอันนี้คือกระสีดีมากนะคะหริพุนชัยนะคะฟอร์มนี้จะอยู่ที่ต้นละอ่าหนูขออยู่ที่เก้าสิบนะคะหริพุนชัย นี่เลย เขาจะเป็นไม้ใบยาวนะคะทศพรสอนรักนะคะอันนี้ให้ไปหนึ่งร้อยบาทลายกัดเต็มเลยนะคะกัดเต็มที่เลยค่ะเพราะว่าตอนแรกอันนี้จะสีออกเขียวนะคะแหลมทองค่ะแบบแบบเป็นกอมาเลยนะคะคุ้มมากต้นนี้ขออยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะมีหน่อหลายหน่อแล้วแล้วก็กัดสีแบบนี้แล้วนะคะแหลมทองนี่ค่ะ หลายหน่อเลยคุ้มมาก อันนี้เป็นไก่เจ้าเล่ห์นะคะไก่เจ้าเล่ห์พื้นใบจะออกเปิดๆนะคะอันนี้ก็มีสองหน่อด้วยกันนะคะอันนี้ขออยู่ที่ให้ไป หกสิบบาทนะคะไก่เจ้าเล่ห์ค่ะอันนี้ก็สวยใบยาวเริ่มกัดสีแล้วนะคะเป็นยักษ์นะคะการุณราชต้นนี้ขออยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะเหมือนจะมีสองต้นนะคะอันนี้สองสายพันธุ์ค่ะเป็นเท้าโกไสนะคะอันนี้คือกัดเต็มที่กับพญาพันวังนะคะแพ็คคู่อันนี้ขอหนึ่งร้อยบาทนะคะเท้าโกไสเป็นไม้หายากนะคะสวยมาก อันนี้สวยมากกัญญาวัชระนะคะต้นนี้ให้ไปหนึ่งร้อยบาทนะคะพวกนี้ก็จะเป็นไม้เลี้ยงในรางนอกตู้ทั้งหมดเลยนะคะมีหัวแล้วคุ้มมาก นี่เลยอันนี้ยักษ์กูเปลันกระถางนี้มาสามหน่อนะคะ นี่สามต้นค่ะอันนี้ขออยู่ที่หนึ่งร้อยสิบบาทนะคะยักษ์กูเปลันเอาไปทำพุ่มทำกอได้เลยสวยนะคะลายขึ้นแล้วนะคะอันนี้เป็นริมขอบฟ้านะคะป้ายริมริมอยู่กับ หนุมานออกศึกนะคะอันนี้ขออยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะอันนี้สวยมาก นะคะนี่ อันนี้ขออยู่ที่ ห หนึ่งร้อยยี่สิบนะคะใบหอกนะคะอันนี้เป็นนำโชคนะคะต้นนี้ขออยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะมีหน่อมาแล้วนะคะนำโชคเขาก็จะเม็ดทีๆนะคะใบป้อมๆแบบนี้เลยอันนี้นิลซับนะคะนิลซับ นี่อันนี้ให้ไปอยู่ที่อ่าขอต้นนี้ขอเก้าสิบบาทนะคะนิลซับนะคะอันนี้เป็นเพชรเจ็ดสีไม่ด่างนะคะต้นนี้ขออยู่ที่ห้าสิบนะคะแจ่มมากเลยสีเขานะคะเขาจะขึ้นเม็ดนะคะอันนี้เป็นเท้าจันทชนแบบแผงนะคะออกสีชมพูอันนี้ให้ไปเจ็ดสิบนะคะอันนี้นะคะเป็นไม้ออกโทนเหลืองส้มนะคะหรือว่าเรียกว่าในตับไม้เหลืองนั่นเองอันนี้คือจตุรเทพนะคะจตุรเทพกระถางนี้ขออยู่ที่แปดสิบบาทนะคะสวยมากอันนี้คือปิ่นปทุมนะคะป้ายด้วยมีทั้งป้ายแล้วก็ทั้งแผงในกระถางเดียวกันกระถางนี้ขออยู่ที่เก้าสิบบาทนะคะอันนี้เป็นพระเจ้าตากนะคะต้นนี้ให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะสำหรับพระเจ้าตากนะคะสีสวยเลยแล้วก็เป็นไม้ใบแข็งนะคะไก่ทองประเสริฐต้นนี้ขอห้าสิบนะคะก็ป้ายมาแล้วด้วยเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นตับนะคะไม้ใบยาวนะคะนี่นางรากสดแผงแดงนะคะต้นนี้ให้ไปอยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นลูกไม้นะคะสีจะออกเข้มๆหน่อย แดงๆหน่อยนะคะอันนี้ใบแข็งมากเลยขอเป็นลูกไม้เบอร์สิบนะคะเบอร์สิบให้ไปอยู่ที่เจ็ดสิบนะคะอันนี้พราวนะคะพราวอันนี้ให้ไปอยู่ที่หกสิบบาทนะคะ สีมาแล้วค่ะพราวจะเป็นไม้ใบไทยใบใหญ่ๆเลยแล้วก็กัดเม็ดนะคะนะคะอันนี้คือกุมภกันนะคะ นี่เลยสวยมากก็ถ้าใครรออยู่ตอนนี้มีแบ่งอีกหนึ่งต้นหนูเจอมานะคะก็จะอยู่ที่แปดสิบนะคะอันนี้แวะพาชมแม่พันธุ์นี่อันนี้ไม่ได้พามาชมนาอันนี้เป็นขุนไก่นะคะยาวไปถึงนู่นเลย นะคะป้ายเขียวนะคะสำหรับขุนไก่อันนี้เป็นหนุมานออกศึกนะคะ อันนี้เป็นสุวรรณภูมินะคะต้นนี้ขออยู่ที่หนึ่งร้อยสิบบาทนะคะจะเป็นไม้หน้าแดงเงานะคะ นี้สุนทรภู่นะคะกัดสีแล้วใบแข็งสวยเลยนะคะฟอร์มนี้ขออยู่ที่แปดสิบบาทนะคะสุนทรภู่ค่ะ อันนี้เป็นลักเอยนะคะขออยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะด่างมาด้วยค่ะลักเอยอันนี้คังจินดานะคะ นี่แตกหน่อแล้วอันนี้ขอหกสิบนะคะคังจินดาสีจะออกโทนแดงนะคะอันนี้เป็นเทพอมฤตนะคะอมฤตกัดขาวนะคะอันนี้ให้ไปอยู่ที่ต้นละเก้าสิบบาทนะคะอันนี้ต้นแม่อยู่ตรงแถวนี้พอดีเลย อันนี้เทพอมฤตนะคะเนี่ยค่ะกัดขาวได้ทั้งใบเลยนะคะอันนี้เป็นมหาดไทยนะคะมีหน่อมาแล้วด้วยต้นนี้ขออยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ ไม้โทนออกน้ำตาลแดงนะคะไม้โทนเข้มแล้วก็จะมีเม็ดจุดชมพูขึ้นมานะคะอันนี้พญาพานทองนะคะต้นละห้าสิบบาทก็จะเป็นใบกว้างนะคะพญาพานทอง อันนี้เป็นเศรษฐีสุพรรณนะคะต้นนี้ขออยู่ที่แปดสิบนะคะหน้าก็จะเริ่มชมพูมาให้เห็นแล้วนะคะเศรษฐีสุพรรณอันนี้เขาสมิงนะคะเจอมาหนึ่งต้นแล้วก็กัดสีแล้วนะคะ อันนี้ขออยู่ที่ให้ไปหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะเขาสมิงสีจะกัดออกส้มแดงเลยนะคะเป็นไม้เก่าหายากแล้วนะคะค่ะวันนี้ก็ขอลาไปกับบอนสีสวยๆนะคะส่งท้ายด้วยนางมัสซีนะคะวันนี้มีมาแบ่งด้วยถ้าใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้นะคะทุกสายพันธุ์เลยก็สามารถทักมาสอบถามได้โทรหาหนูที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ สอง แปด สอง สี่ สาม หก สาม นะคะเบอร์ด้านบนได้เลยนะคะโทรได้ตลอดเลยหรือว่าถ้าใครสะดวกมีไลน์ก็ทักไลน์ได้นะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ